เมื่อวันที่ ห้าหก กุมภาพันธ์นะครับ ได้มีการจัดประชุมกรอกลุ่มจังหวัดนครชัยบุรีนะครับ ที่อำเภอประโคนชัยจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ซึ่งทางหอการค้าจังหวัดนครราชสีมาเนี่ยก็มีตัวแทนไปร่วมการประชุมทั้งหมด สาม ท่านนะครับ ก็มีตัวผมนะครับ แล้วก็ดรธีรพงศ์นะครับแล้วคุณอัตพลนะครับได้ไปร่วมประชุม การประชุมกรอ กลุ่มจังหวัดเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องของการติดตามเสนอโครงการต่างๆ ของงบประมาณของกลุ่มจังหวัดนะครับว่าว่ามีอะไรบ้าง ซึ่งในการประชุมครั้งนี้เนี่ยก็หอการค้าเนี่ยก็ได้ติดตามในเรื่องของตอนที่มีครมสัญจรมานะครับงบประมาณการทำโครงการของราชภัฏนะครับที่เป็นเรื่องของครัวของนครชัยบุรีนะครับก็มีการติดตามตัวนี้ไป และอีกประเด็นหนึ่งที่เราติดตามอยู่ก็คือเป็นเรื่องของโคนะครับใน สี่ จังหวัดเลยที่มีการทำการทำร่วมกัน แล้วก็ได้มีการเสนอตอนนั้นเสนอท่านรัฐมนตรีมหาดไทยไปนะครับ ว่าทาง สี่ จังหวัดเนี่ยจะร่วมกันผลักดันเรื่องโคนะครับ ไม่ว่าจะเป็นของชัยภูมินี่ก็จะเป็นเรื่องของโคขุนนะครับ ของโคราชเองก็จะเป็นโคดำลำตะคองนะครับ ส่วนบุรีรัมย์ก็จะเป็นบุรีรัมย์วากิว สุรินทร์ก็จะเป็นสุรินทร์วากิวนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็จะกำลังติดตามอยู่นะครับว่างบประมาณจะได้มาอย่างไรในการที่จะเรื่องโคให้พัฒนาไปในทางที่ดีนะครับ แล้วก็สามารถที่จะส่งออกเป็นการนำรายได้เข้ามาสู่จังหวัดในกลุ่มนครชัยบุรีได้ครับ ส่วนเรื่องอื่นๆก็จะมีดรธีรพงศ์ก็ได้ขึ้นไปร่วมบรรยายนะครับกับทางทางหอการค้าในจังหวัดนครชัยบุรีรวมถึงประธานกลุ่มจังหวัดด้วยในเรื่องของทางการพัฒนาของหอการค้ากับเศรษฐกิจในจังหวัดกลุ่มจังหวัดของแต่ละจังหวัดเองนะครับ